กันไหนเฮียแบบตายยากปุ๊บไอ้เฮียกดเขียงขานิดปุ๊บ
เฮ้ย
หลบหลบหลบ
แมปนี้แมปนี้ตู้เยอะ
ตู้เยอะแต่หากันยังไงก่อนไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยเชียถ้าไม่เนเมซิสก็เวสเกอร์อีกชัวร์เลยกูดูทรงแล้ว เหมือนจะเป็นเวสเกอร์นะ
ไม่มีกล่องกูยังไม่เห็น
มาแล้วนะ
กูไม่เห็นกล่องเลย
เออเสียงมาแล้ว
บอกกูทีว่าเอาใครอยู่
ไม่เห็น
แล้วกูปั่นตรงฝั่งเดียวด้วย
แต่เสียงแม่งใกล้มากเลยโอเคไปแล้ว
อ๋อ กูเอง
โอเค แล้วกูจะบอกไงว่าห้องเฮียอะไรแล้วกูเห็นใครวิ่งมาแต่ไกลอ่ะ
ช่วยกูด้ว ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้กี้นี่หว่า จะช่วยมึงยังไงกูจะไปรู้ได้ไหมว่าตู้ตู้ไม่อยู่ตรงไหนกูควรไปตรงไหน เฮียมึงดูแบบดิกูจะบอกยังไงวะเฮียห้องมันก็เหมือนเหมือนกันหมดเลย
โอ้โหเฮียแมสปัญญาอ่อนจัด กูโดนว่ะ
ด่านเนี้ยเป็นด่านที่กูเกลียดที่สุดเลยเพราะกูจุกไม่ได้เลยด่านเฮียเนี่ย
กูโดน กูแตก
ยังไม่เห็นมึงเลยแสดงว่ามึงจุกอยู่อีกฝั่ง
กูแตก
อ๋อนู่นมาละ
กูแตก อย่างก่อน
ปื้มซ่อมไม่โอ้โหปื้มซ่อมได้ครึ่งเดียวเองนี่หว่า
มันงง มันงง มันเปิดตู้ มันเปิดตู้ โดนการหลอกลวงเข้าไป มันเปิดตู้ มันเปิดตู้
ไอ้กี้ขึ้นไปด้านบนละ
อยู่ที่
เอาเลย
แต่เสียงหัวใจทำไมมันอยู่แถวนี้วะปื้ม
มีคนอยู่อีก
มันอยู่ข้างบนด้วยอาจจะอยู่ข้างบนเสียงแม่งโดนลงมา
ไม่ไม่ไม่กูเห็นกูเห็นไอ้กี้อยู่แต่
กูอยู่ข้างบน
น่ะเพื่อนฮิวอยู่ปะเออเพื่อนฮิวไอ้กี้อยู่
ใช่
แสดงว่ามันไม่ไล่ไอ้กี้แล้วฉะนั้นชิบหายแล้วปื้ม
มันงงมันเปิดตู้
หลังเราแน่เลยวะไอ้เฮีย
กูชอบชิบหาย
โอ้กูเหมือนกูจะเห็นแล้วบางเหมือนกูจะโดนด้วยบาง
ปื้ม ที่เดิมที่เดิมที่เดิมปื้มที่เดิม
โอเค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 
ตรงที่มึงซ่อมเลยตรงที่มึงซ่อมมาเมื่อกี้
กูวิ่ง เออเดี๋ยววนกลับไปไอชิบ
อ่า ตู้ทางขึ้นบันไดมีนะ ไอ้ปื้มหันหลังมาหันหลังมา
หาอยู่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 
หันหลังมาหันหลังหันหลัง กูอยู่หลังมึง
หาอยู่มันหาเออกูเห็นแล้วเห็นแล้วแต่หาอยู่มันหาอยู่ไม่เจอไปแล้ว
โอเค ตู้ ตู้ทางขึ้นบันไดนะ
อ่าโอเค
กูรอในตู้
เนี่ยปื้มกูอยู่ตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยปื้มกูอยู่ตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย
อ่าโอเค
ถ้ามันมาถ้ามันเจอ
เสียงกลับมาเสียงกลับมาเสียงกลับมา
กูอยู่ตู้ทางขึ้นบันไดนะ
เปิดตู้ละ
เล่นตรงนั้นเสร็จวิ่งมา
เสียงมันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่แหละ
เออ
หน้ากูเนี่ย
เออ เอาดิเอาดิ
อุ้ยเชี่ย
เอาดิ เอาดิ
เชฟผมเล่นพลาดเชฟผมเล่นพลาดโอเคกูโอเคบางกูกำลังไปในสามในสองแล้ว
มามามา เสร็จแล้วมาตู้หน้าบันไดนะเพิ่ม มึงรู้แล้วใช่ไหมกูอยู่ไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่มเพิ่ม
เออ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 เจอเออเออกูไปละ
เรียบร้อยหนึ่งที
วิ่งมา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 
เออเออเข้าเลยเข้าเลย
กูอยู่ในตู้ อยู่ในตู้
มันเอาใครมันเอาปื้มต่อ
กูกู
เออวิ่งมาเออตรงมาตรงมาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
อืม
จะผ่านปะวะ
ได้ตันเหรอกี้
มันได้ดิ
สวย
ไปไหนแล้วไม่รู้
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าตันมาสักทีก่อน
เอาดิเอาดิ
อืมนั่นแหละโดนไปทีกูวิ่งแล้วหนุ่มเจอกัน
กู กูกำลังรี
โดนตันหน้าไปสามรอบ
กูครึ่งนึงแล้วนะ
อ๋อไอ้เหี้ยกูว่าเสียงหัวใจจากไหนไอ้เหี้ย
อุ้ยตีวุฒ
เฮ้ยหันหันหันมาดิหันมาดิหันมาดิ
อายตีวุฒไปที
หยิบ
ยก
ยก
สวย เจอกันในเชีย
ออกเกมไหม
กูซ่อมเครื่องอยู่นะเพื่อนไม่ได้ซ่อมเลยนะ
กูอ่ะยังกูอยู่เหรอ
กูกูตามหลังมึงอยู่เพิ่ม
เพื่อนไม่ซ่อมเครื่องเลยนะ กูซ่อมอยู่คนเดียวนะตอนเนี้ยเพื่อนไม่ได้ซ่อมเลยนะ
อืมเหมือนจะยังเป็นกูอยู่นะอ่าอ่ายังไงยังไงดี
ไอตัวนี้มันวนไม่เก่ง ไอตัวนี้มันวนไม่เก่ง
ยังไงดีอ่ะพุ่งพุ่ง พุ่งพุ่งจุ๊บพุ่งจุ๊บอ่ายังไงดียังไงดียังไงดี
เอ
เออนั่นแหละ
อวิ่งไปวิ่งไปตู้หน้าตู้หน้าบันไดตู้หน้าบันไดเหมือนเดิม
ไปละ
กูจะบอกว่าเพื่อนหาเครื่องไม่เจอเว้ยตอนเนี้ย
กี้ไม่ทันนะเนี่ย
หัน นี่
อ่ามาแล้วนะ
ไม่เห็นกู
เพื่อนหาเครื่อง
คือกูแดงแล้วอ่ะคือคือเอาตรงไหมคือถ้ามันพุ่งใส่กูกูก็ร่วงเลยไอ้เหี้ย
เอากูเอากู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 หากูอยู่ หาไม่เจอนะไปแล้ว
เฮ้ยมันหากูเจอแทนนะดิเหี้ย
กูกูจะได้อีกรอบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครอยู่นี่เนี่ย
เฮ้ยเหี้ย อ่าคนสวย
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่ามึงอยู่
ห้าวิห้าวิห้าวิ ได้ยังวะวิ่งวิ่งมาวิ่งมาตู้บันไดตู้บันได
เดี๋ยวเชฟเชฟ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่ามึงอยู่ไอ้สัส
หนอนเต็มตัวเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยกูช่วยได้กูช่วยได้ไอ้บางเออมันอยู่ตู้นั้นมันอยู่ตู้นั้นแหละอย่าเพิ่งใช้เออโอเค
ไอ้ไอ้ โดน เอ้า
โดนก็เฮียละ
ไม่โดนเฉยเลย ไม่โดนเฉยเลยเหี้ยมันยืนอยู่หน้าตู้ขนาดนั้น
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าชีวิตใช้ชีวิตไอ้บางกลับมาตู้เดิม
วิ่งโดนเลย
มันไม่ได้ตาม
กูอีกแล้วเหรอ
มันไม่ได้ตาม
ไอ้ตู้ตู้ห้องซ้ายมือมึงอะ
อ้าว อ่ะกูให้ทีหนึ่งกูให้ทีหนึ่งเอ้ยนั่นแหละอ่ะอ่ะ
ตู้ซ้าย ไปไหนวะ เดี๋ยวกูตามหลังมึงไปเพิ่ม
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เห็นใช่ไหมปื้ม
เขียนยังข้างล่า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 งตู้ล่างเล่นได้
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้ต่อนะอุ้ยเห็นกูดิบอ
เอ้ามันไปไหนอ่ะ
อยู่กับกู เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอาเพิ่มต่อเอาเพิ่มต่อเอาเพิ่มต่อ
กี้กี้ตู้ตู้เมื่อกี้เห็นกู โดน
เฮ้ย
สวยสวยนี่นี่ตู้นี้ตู้นี้ตู้ข้างหลัง หลังทางขึ้นบันไดอ่ะ ไปไหนแล้ววะห้องเดิมห้องเดิม
ไม่มันไม่ได้ตาม
ห้องเดิม
มันโดนตันหน้าจนมันออกเกมมาแล้วเหรอ
ยังยัง หายอยู่หายอยู่อยู่ห้องเดิม กูอยู่ในตู้นะ ใครฉีดสเปรย์อยู่อะ เออเนี่ยห้องนี้แหละเพิ่ม
มันเจอกูอ่ะชิบหายแล้ว
ตรงไหนวะซ้ายมือ
นี่ไงกูอยู่นี่เลยตู้นี้เลย
อ้าวไม่เจอกูเฉยเลยอะไรมึงหลงง่ายจังวะเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไปบังเล่นไว้นะพวกกูฮิวกันอยู่
เล่นไว้เหี้ยอะไรมันมันมันไม่ได้อยู่กับกู
ชิวดิ เพิ่มกูว่าแปลกๆว่ะ
อือหือไอ้เหี้ยผิดไปอ๋อกูก็ว่าแล้วมันคือ
โอ๊ะ
ไอ้เชี่ยแม่งเดินติดกัน ไอ้ห่า
กูเห็นคนโดนโยนไอ้เหี้ย
ไอ้ วิ่งตรงมา ใครวะใครโดนโอ้ย
ถ้าพวกมึงจะเล่นกันแถวนี้
ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
อ่า
กูไปตรงนู้นก็ได้วะ
มันหันอีกทางอ่ะ
สามสอง อ่ามึงยกใช่ไหมมึงแขวนไหนแขวนไหนแขวนนี้หรือเปล่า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 อ่ะเดินวนอยู่เดินวนอยู่แขวนไหนแขวนไหน
ไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะ
ไหน หรือจะแขวนนู่น
คิวทีดิ
อ๋อแขวน แขวนหน้ากูหรือ
ไอ้บังลงมาข้างล่างนี่ ไอ้เดี๋ยวกูขึ้นไป regroup ก่อน regroup ก่อน <laughs> กูว่ามันได้ปวดหัวอยู่อะ
ไปเอาเพื่อนลงได้ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเดินเข้ามาใกล้ฝั่งกูมันเดินเข้ามาใกล้กู
แป๊บ กู regroup กันก่อนเอ้าอยู่ไหนวะ
เครื่องโดนกั้นเครื่องโดนกั้นกูอยู่ด้านบนนะ
ไอ้เปิ้มเปิ้มมึงไอ้บังดิ
อยู่นี่กูอยู่ตรงท่อ อ้าวเหี้ย
ไอ้มันไล่เปิ้มไปเอาเพื่อนลงไปเอาเพื่อนลงก่อนไปเอาเพื่อนลงก่อน
ไปเอาเพื่อนลงได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะอ๋อไอ้ปื้มโดนไล่อยู่นี่วะ
อุ้ยเชี่ยน่ากลัว
เปิ้มเปิ้มไปเอาเพื่อนลงเอ้ยบังไปเอาเพื่อนลงไอ้เหี้ยเปิ้มบังที่อะไรเนี่ยคุยไอ้กู
อุ้ยเหี้ย
แต่กูรอซับไปเปิ้มอยู่
มึงไม่ค่อยไหวนะช่วงเนี้ยอากี้
ตู้ตู้ข้างหลังตู้ข้างหลังเปิ้ม ทางที่มึงวิ่งผ่านไปแล้วอ่ะ
โอเค ไม่ได้เอากูอะ
อ้าวเหรอ
เอ้าเหี้ยเฮ้ยฮิวเพื่อนนี่เออไอสัตว์รักษาตัวเองทำเหี้ยอะไร
อยู่ไหนวะเปิ้มวิ่งตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมาเข้าบ้านนี้เข้าห้องนี้
ไอ้เหี้ยละงานเข้าแล้ววิ่ง วิ่ง
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยมันเอามันซ้ำ
นี่นี่นี่ตู้นี้นะ
อ่าฮะ
ไอ้บังมึงเห็นพวกกูปะ
มันซ้ำมันซ้ำ กำลังไปกำลังไป
โอเค มา regroup ดิ
ไปฮิว มันซ้ำเพื่อนมันซ้ำเพื่อน
regroup กันก่อนเลย
ใครเหลือ ใครอ่ะ
regroup regroup regroup
เอ้าแล้วทำไมเสียงหัวใจมันมาตรงนี้วะ
แขวนใกล้ๆ
อ่านั่นไงไอ้เชี่ย
ทันทันทัน
มีกล่องพยาบาลกูฮิวไวมากไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้แม่งพอดึงจากเสาปุ๊บแม่งซ้ำเลยอะ
ไปดึงเสร็จแล้วเราว่าต้องหาหาหาปั่นละ
เสียงหัวใจอยู่แถวนี้ ไอ้เหี้ยมันเสียงหัวใจมันกว้างขนาดนั้นเหรอวะ
กูนี่ไง เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละบัง
เฝ้าเว้ย
เฝ้าเราออกมาเลยก็ได้เพื่อนจะได้มีขีด
เป้าเหรอ
ไอ้บังมาอยู่ดิ ไล่ไล่มึงตอบป่ะเพิ่ม
ไม่ นั้นกูจะยอมวิ่งไปไอ้เหี้ยเอาวีใช่มึง
กู กูอยู่ห้องเดิมกันนะ
ฮะ
หาปั่นเครื่องดิเหี้ยเดี๋ยวชิบหาย
มันซ้ำใครอ่ะซ้ำเพื่อนปื้มมา
ซ้ำกูซ้ำกูลูก
ไอ้ปื้มอยู่ไหนวะ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยไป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 บล็อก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 
เอ้า
หันหลัง
โอ้เฮ้ยไม่เห็นเสา
ฮะเสาอยู่นี่มึงไม่แขวนนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันเอากู
เออตู้นี้นะปื้มตู้นี้นะ
เอ้าโดนตันหน้าโดนตันหน้าไปดิ
อ่าฮะ
ไอ้บังเสาที่ปื้มโดนแขวน
ไม่กลับไปเอาปื้มกลับไปเอาปื้ม
กูตันมาแล้วกูตันมาแล้วหาตู้สักตู้ที่บังมันเอากู
โดน
สวยสวยสวยไปไปเอามึงนะบัง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
อืมใต้ตีนเลยทำไม
วิ่งออกมาวิ่งออกมาไอ้บังวิ่งออกมาตู้เดิมมึงตู้เดิมมึงกูรีได้แล้ว
มาทำเชี่ยอะไรตรงนี้ มึงลงไปข้างล่างได้ไหม
เอ้า
<laughs> ลงมาไอ้บัง
มึงอยู่นี่เหรอ
เครื่องเดิมมึงเครื่องตู้เดิมมึงอ่ะมันล้มข้างหน้าก็ได้
เฮ้ยมันเอามึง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 
มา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 สามสองหนึ่งสวย action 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 เอาใครวะ
เสียงยังอยู่กับกู
มันอยู่ในอยู่ห้องเดิมอยู่ห้องเดิมเปิดตู้
แต่ไปแล้ว วนหาไม่เจอ
เอ้ยไม่ได้เปิดกูรีจะเสร็จอีกแล้วเนี่ยกูรีจะเล่นได้อีกแล้ว <laughs>
อ่ะมึงเลือกมาว่ามึงจะวิ่งใส่กูหรือยังไงอ่ะเอามึงยืนจะเอาดิเอาเอาเดี๋ยวดู
อ๋ออยู่กับปื้มนะไอ้สัตว์อยู่กับกู
อ๋อ อยู่กับปื้มมึงใช่ไหมปื้มอ้าวเหี้ย
อ่าล่วง
เรียบร้อย
เรียบร้อยทันไหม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 
เรียบร้อย หน้ากูหน้ากูดีหน้ากูดีแอบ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 ก็เฮ้ย
หยิบยก
ยก เอยเอาวิ่งแหละ
ห้องนี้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 
อ่าเข้าเลยเข้า
เออวิ่งมา
รอบนกัน
อยู่ในตู้อยู่ในตู้เอ้า
ไอ้เชี่ยไม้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 ลงไม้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 เอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูยอมใจมันไหวเยี่ยไม่ออกเกมเนี่ย
เออตรงมาตรงมาตรงมาใครวิ่งอยู่อะตรงมาไอ้เหี้ยทางออกอยู่นี่
วิ่ง
แหละ
อยู่เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเออเลย
เปิดเลยเหรอไอ้กี้อะ
ไม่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 กูหมายถึงว่า
เปิดเลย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 ออกไปเลยออกไปเลยกูทันไหมวะ
ไอ้เหี้ยมึงโดนโนวันฮานะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหาทางออกไม่เจอ
นี่ตรงมาเออนั่นแหละ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมากูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาฮิวมามาฮิวเอาเพิ่ม
เสียงไม่ได้
เออว่ะ
สี่คน อ้ายมาสี่คน โอ้
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
โห
ไป
น่ากลัวชิบหายเชี่ย
เฮ้ยสตันตู้จนหน้าหายหมดแล้วไอ้เหี้ย มึงเช็คแว่นเวสเกอร์ดิเหี้ยเหลือกี่เล่เหลือกี่อันไอ้ แว่นมันแตกไปกี่รอบแล้ววะไอ้ โอ้โหแดงทุกอย่างเลยกี้ตอนนี้
กูขาดแค่แต้มปั่นไฟเพราะกูยังไม่ได้ปั่นไฟเลยเพื่อน กูปั่นเครื่องแรกแม่งยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์ไม่ก็ไล่กูก่อนละ ทั้งเกมกู
กูปั่นไปสามเครื่อง
ทั้งเกมกูก็ส่องแต่ไฟฉายกับไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
กูปั่นกูปั่นไปทั้งหมดสามเครื่องมั้งเกมเนี้ยไอ้เหี้ยที่กูปั่นที่เข้าไปร่วมปั่นเสร็จอะนะ
ตันตู้ กูบอกจริงนะกูบอกตรงๆนะถ้ากูเป็นแม่งกูอุ่น
เครื่องแรกปั่นกับเพื่อนเครื่องแรกเครื่องที่สองปั่นกับไอ้ปื้มเครื่องที่สาม เครื่องที่สามไอ้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปั่นคนเดียว ชั้นบนปั่นคนเดียว
หมดแล้วไอ้เชี่ย
กูเปิดถ้ามึงเจออย่างงี้มึงอุ่นไหม
ทำ เฉยๆนะกูว่ามันดูสนุกอะ คือแบบกูกู
เนี่ย
กูกูตอนแรกกูฟังกูแบบโอ้เชี่ยโอ้โอ้กูกูเคยโดนนะเว้ยอย่างเงี้ย